ก็ขึ้นแล้วเนาะครับพี่น้อง ที่ขึ้นมา ก็เป็นว่าวสองห้องธนูเนาะครับพี่น้องก็ แล่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ให้เบิ่ง ทุ่งนาประเทศญี่ปุ่น ว่าวสูงแรงครับ ตอนนี้ว่าวก็ได้ติดลมแล้วเนาะครับ ผมก็ปล่อยเชือก ไป ยาวจักหน่อยครับ แต่ก็บ่ได้สูงหลายครับ ลองเบิ่งอาการว่าวจักคราวครับ ว่าเป็นจั่งใดว่า มันเอียงซ้ายเอียงขวาบ่แต่ว่าตอนนี้ว่าวก็ยังถือว่าอาการยังดีครับถูกลมแรงแล้วก็ยังถือว่าผ่านครับส่ำนี้ถือว่านิ่งครับ แต่ว่าย้านแต่เชือกขาดครับเดี๋ยวนี้จั่งว่าบ่กล้าปล่อย เชือกหลายอะเนาะพี่น้อง ย้านมันขาดครับเพราะว่าเชือกก็อยากเส้นน้อยแหน่จักหน่อยลมก็แรงครับ ธนูก็ดังบ่ค่อยม่วนปานใดดอกครับพี่น้องก็พอได้ฟังครับพอได้แก้เซ็งครับ ถ้าธนูมันดังม่วนกว่านี้ก็สิ คักเติบอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ ทำใจครับ วัตถุดิบมันหาบ่ได้อุปกรณ์เฮ็ดมันหาบ่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าวไปเรื่อยๆครับพี่น้องพอได้แก้ ความคิดถึงบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเอาว่าวลงนะครับ เริ่มหนาวแล้วครับ ประมาณบ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 3 ครับผมพี่น้อง ผมก็เอาว่าวลงแล้วนะครับ ก็สิขอตัวกลับก่อนครับลมเริ่มมาเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่กับคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ ผมจะเอาว่าวมาแล่นเพื่อสืบสานวัฒนธรรม อีสานบ้านเรานี่แหละ ก็ว่างๆครับพี่น้องบ่หยังเฮ็ดก็ แก้เหงาแก้เซ็งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ พ้อกันใหม่ครับผมครับบ่าวตั้มครับ ขอบคุณครับ